เพราะพระเลวทรามเต็มบ้านเต็มเมืองน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองก็ไม่ออกมาสอนชาวบ้านว่าต้องแก้ยังไง วิธีแก้ก็บอกเขาหน่อยสิ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้หรือพระเถระทั้งหลายไม่รู้เหรอว่าจะแก้ยังไงไม่รู้เหรอ โง่นักว่ะ <coughs> ทำไมพากันโง่นักแล้วไปอยู่เป็นเจ้าคุณทำไม แย่มากๆเลย รู้ไหมถ้าไม่รู้ก็ถามมาจะบอกให้ ชาวบ้านเขาไปถามก็ไม่รู้จักวิธีแก้ บอกให้เขาไปคิดอะไรก็ไม่รู้ เกิดเพราะตนเองประกอบความเป็นพาลมา ทั้งหมดนั่นแหละมันเกิดเพราะตนเองประกอบความเป็นคนพาลมา หากไม่ประกอบตนเป็นคนพาลมันไม่เกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้น ถ้าเกิดขึ้นก็ไม่ทุกข์ร้อนแบบร้องไห้เฝ้าบ้าน แบบทนทุกข์ทรมานอดอาหารเฝ้าวัด มันจะไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดที่นี่รู้ว่าจะเกิดพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วนะนี่ อันนั้นรู้ว่าจะเกิดก็ยังอยู่อยู่แล้วดันไปเสียใจกับสิ่งที่เสียหาย เสียใจซะจนเกินขอบเขตไม่เสียใจพอดี ฉะนั้นบรรดาพระเถระทั้งหลายพากันตายหาอยู่ที่ไหนทำไมไม่ออกมาบอกเขา ว่ามันเป็นเพราะตนเองเคยประกอบความเป็นพาลมา ทำผิดกติกาของธรรมชาติ อันสูงสุดด้วย เช่นบอกว่าถือเคารพบูชา ศรัทธาในศาสดาคือพระพุทธเจ้า แต่ไปทำความศรัทธาในประการอื่น <coughs> มันขัดต่อคำพูดของตนเอง และขัดต่อความเป็นจริงบอกว่าเคารพนับถือพระพุทธศาสนาแต่ไปถือศาสนาผีศาสนาพรหมศาสนาเทพศาสนาปีศาจที่อื่น มาปน จะเกิดความวิบัติขึ้นท่านบอกไว้แล้วในพระไตรปิฎกก็มีและเราก็เห็นเห็นแล้วค้นดูตำราค้นดูตำรามีจึงกล้าออกมาพูดบรรดาภิกษุผู้เลวทราม เราเห็นว่าเลวทรามแต่เราก็ไม่พูดแต่มาค้นในตำรามีคำว่าเลวทรามปัญญาชั่วทิฏฐิชั่ว พระภิกษุผู้ลามกพวกชาติชั่วมีจริงเราจึงเอามาพูดถ้าไม่มีหลักฐานที่เขียนไว้ไม่พูดทำไม เอาก็รู้อยู่ว่าไม่มีหลักฐาน มันจะต้องเล่นงานเราแบบสกปรกเพราะพระพวกนี้สกปรก พวกพระไม่มีหัว บรรดาพระนักปกครองทั้งหลาย ที่พูดว่าปกครองพระเกษมเนี่ยปกครองยาก พระทั้งประเทศบรรดาผู้ปกครองทั้งหลาย ปกครองพระองค์เดียวแสนยากอยากให้ประชาชนตัดสินใจหน่อย แต่รักษาพระธรรมวินัยล่ะ ง่ายหรือเปล่า พระเถระทั้งหลาย หนังสือพิมพ์ไหนโทรทัศน์จอไหนกล้าเอาคำพูดวันนี้ไปถามพระเอาไปถามให้หน่อย สื่อมวลชนดูแล้วก็ไม่ค่อยกล้า เห็นแล้วก็หล่อๆแหละๆเพราะว่าพระเถระบอกว่าปกครองท่านเสมปกครองยาก ยากจริงหรือเปล่า แล้วรักษาพระธรรมวินัยล่ะ ยากไหม หรือมันง่ายกว่าถ้าง่ายกว่าทำไมรักษาพระธรรมวินัยไม่ได้ แล้วทำไมจึงมาพูดว่ารักษาพระปกครองพระเกษมยาก ถ้ายากก็ต้องรักษาพระวินัยให้มันได้ ถ้ารักษาพระวินัยง่ายกว่าปกครองพระเกษมแล้วก็พระเกษมก็คงไม่ไปกวนใคร แต่นี่ไม่รักษาพระธรรมวินัย พอกวนขึ้นมาให้รักษาพระธรรมวินัยแล้วบอกว่าปกครองยาก พวกเถระสมาคม หาคมแต่คนอื่นที่เขาไม่กล้าทำอะไร พวกนี้